ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมาโชว์ระบบเต็มระบบนะครับ ของบัตรAmulet ID นะครับ ที่มี QR code ใช่ไหมครับ แล้วก็มี RFID นะครับ อยู่ในตัวเครื่องนี้ใบเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าการใช้งานยังไง ก่อนอื่นที่มีเห็น QR code ใช่ไหมครับ อันนี้เราสามารถที่จะใช้กล้องธรรมดาถ่าย พอถ่ายปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมา คลิกเข้าไป นี่ก็จะขึ้นมาเลย เป็นวัตถุมงคล เห็นไหม จะระบุชื่อผู้ครอบครองไว้ชัดเจนนะครับ ออก เดี๋ยวเคลียร์แอป ปิดทั้งหมดนะครับ มาถึงองค์ที่ใบที่สอง เมื่อกี้เห็นนะครับว่าเป็นของอันนี้ก็จะเป็นของกมลพร เห็นไหมครับ จะต่างกันชัดเจนนะครับ ต่อไป เราจะเคลียร์แอปปิดทั้งหมดนะครับ แล้วโทรศัพท์เปิดระบบ NFC ไว้นะครับ แค่แตะเฉยๆแค่แตะเฉยๆข้อมูลก็ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ นะครับ ต่อไปอันนี้บัตรของเดี๋ยวผมเคลียร์แอปก่อน นี่ปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแอปอะไร เดี๋ยว นี่ไม่มีแอปแล้วนะครับ เราเอาบัตรเห็นไหมข้อมูลของกมลพรก็ขึ้นมาตามบัตร บัตรก็โชว์ไว้ว่ากมลพร เห็นไหมครับ โอเค แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ